เอาละค่ะ จาก part ที่แล้วเนี่ย ที่เราได้พบกับทั้งสามสาวนักแคสเกมนะคะ part นี้เราจะต้องมาเลือกกันว่าเราจะจีบสาวคนไหนดี โอเคเล่นต่อเลยนะคะ หัวใจของคุณเต้นระล่ำใบหน้าร้อนแดงอย่างควบคุมไม่ได้ ในตอนนั้นเองที่คุณเพิ่งจะรู้สึกตัวว่า ฉันชอบ แน่ มีนุ้งขวัญนะคะ แล้วก็กิปปุริ แล้วก็แป๊กกี้นะคะ เราจะเลือกจีบแป๊กกี้เนื่องจากว่าแป๊กกี้เป็นรักแรกพบง้อ แป๊กกี้ คุณพูดกับตัวเองแล้วหน้าก็ยิ่งแดงเข้าไปอีก อะไรกันเนี่ย ไม่จริงนะ คุณพยายามปฏิเสธตัวเองแต่ใจกลับยิ่งเต้นแรง นี่ไม่ใช่ความรู้สึกแบบปกติที่คุณมองผู้หญิงคนอื่นเลยสักนิด บางทีคุณอาจจะชอบเธอจริงๆเข้าแล้ว ฉันชอบเธอจริงๆเหรอเนี่ย ฉัน คุณพึมพำกับตัวเองอีกสักพัก แล้วจู่ๆคุณก็เผลอยิ้มออกมา สายตาของคุณหันไปมองโทรศัพท์มือถือที่วางอยู่บนโต๊ะ ฉันมีเบอร์โทรศัพท์ของทีมงานในชมรมนี่นา คุณเลื่อนนิ้วไปบนหน้าจอแล้วสายตาก็สะดุดลงตรงชื่อของแป๊กกี้ จู่ๆใบหน้าของคุณก็แดงระเรื่ออีกรอบ เอาไงดี คุณติดต่อกับเธอได้ ควรจะตัดสินใจโทรศัพท์หาเธอตอนนี้เลยดีไหม แน่ เราจะต้องโทรไปเลยนะคะ ตูด ตูด คุณตัดสินใจโทรศัพท์ไปหาแป๊กกี้ คุณฟังเสียงรอสายด้วยใจที่เต้นรัว ระหว่างที่รอให้อีกฝ่ายรับ คุณก็คิดตลอดเวลาว่าควรจะวางหรือควรจะถือสายต่อไป เราจะไม่วางสาย คุณไม่วางสายโทรศัพท์ แล้วในตอนนั้นเอง ฮัลโหล นั่นใครคะ เออ คือ คือว่า อานาตะเหรอ ว่าไง มีอะไรหรือเปล่า ก็ ก็ไม่มีอะไรหรอก เออ ไม่สิ ไม่สิ มีต่างหาก มีอะไรดีล่ะ คุณยังไม่รู้เลยว่าจะคุยอะไรกับเธอ แต่ที่แน่ๆคือเสียงหัวเราะของเธอทำให้คุณเผลอยิ้มออกมาซะแล้ว คือว่า เสียงของนายฟังดูเพลียๆนะ ไม่สบายหรือเปล่า สบายดี ฉันสบายดี แล้ว แล้วเธอล่ะ เพิ่งเดินกลับถึงบ้านน่ะ กำลังจะทานอาหารเย็นกับขวัญ ดีแล้วล่ะ ผู้หญิงเดินกลับบ้านคนเดียวตอนค่ำๆมันอันตรายนะ อืม มันก็จริงแหละนะ แต่ฉันก็เดินคนเดียวบ่อยๆแล้ว ทำไมล่ะ นายเป็นห่วงฉันเหรอ <laughs> แน่ เราจะต้องลุยหน้าจีบนะคะ เป็นห่วงสิ จริงเหรอ ขอบคุณนะ อืม ไม่มีอะไรแล้วล่ะ ทานอาหารเย็นให้อร่อยแล้วกัน อืม นายก็เช่นกันนะ คุณวางสายด้วยสีหน้าชื่นมื่น รู้สึกอิ่มเอมใจที่ได้คุยกับแป๊กกี้เป็นอย่างยิ่ง คืนนี้คุณรู้สึกมีความสุขตลอดทั้งคืนเลย หนึ่งอาทิตย์ผ่านไปคุณใช้เวลาร่วมกับทิวมากขึ้น เขาชวนคุณไปเตะบอลด้วยกันตอนเย็นทุกวันจันทร์และพุธ แม้ว่าคุณไม่ได้อยู่ชมรมฟุตบอลร่วมกับเขา บางครั้งคุณก็ใช้เวลาช่วงเย็นในชมรมนักแคส ทำให้คุณยิ่งสนิทกับสามสาวโดยเฉพาะแพ็กกี้ ตูด ตูด มีเสียงโทรศัพท์ปลุกตั้งแต่เช้าคุณรีบรับสายทันที แกแล้วเชียวว่านายยังไม่ตื่น <laughs> เมื่อกี้น้องสาวฉันรอนายใต้หอน่ะ แต่นายก็ไม่ลงไปหาเธอแถมยังไม่รับสายด้วย เออ โทษทีนะเมื่อคืนนอนดึกไปหน่อยน่ะ ถ้าหากเธอไม่โทรมาปลุก ฉันก็คงนอนต่อถึงพรุ่งนี้เช้าเลย <laughs> ตื่นได้แล้วคนขี้เศร้า เธอกำลังจะไปโรงเรียนพร้อมกับขวัญหรือเปล่า เปล่าหรอก ขวัญไปโรงเรียนตั้งแต่เช้าแล้วล่ะ ส่วนฉันน่ะเพิ่งทานข้าวเช้าเสร็จกำลังจะไปเดินโรงเรียนนี่แหละ รอหน่อยได้ไหม อยากเดินไปโรงเรียนด้วยกัน รีบไปเถอะ ขอบคุณมากที่โทรมาปลุก เราจะต้องรอหน่อยได้ไหม รีบหน่อยละกัน ครับผม คุณรีบเปลี่ยนเสื้อผ้าและวิ่งลงมาจากหอ ฮะ อานาตะไม่อาบน้ำ คุณเห็นแป๊กกี้ยืนรออยู่หน้าหอจึงกล่าวทักทาย และเดินเข้าไปโรงเรียนพร้อมกันทันที เช้านี้เป็นคาบเรียนวิชาประวัติศาสตร์ วันนี้เราจะมาเรียนประวัติศาสตร์เรื่องมาชูปิกชูกันหน่อยนะ มาชูปิกชู ถูกเรียกว่าเมืองสาบสูญแห่งอินคา เป็นซากอารยธรรมโบราณของชาวอินคา ตั้งอยู่บนเทือกเขาสูงในประเทศเปรู มาชูปิกชูเป็นหลักฐานที่สำคัญของจักรวรรดิอินคา ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบหก องค์กรยูเนสโกได้กำหนดกำหนดมาชูปิกชูให้เป็นมรดกโลก ทำให้มาชูปิกชูกลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่คนนิยมไปศึกษาประวัติศาสตร์ เอาล่ะ ฉันขอถามหน่อยว่า ใครที่เข้ามาล่าอาณานิคมและเข่นฆ่าชาวอินคาจนทำให้มาชูปิกชูถูกปล่อยทิ้งร้าง ใครพอจะทราบเรื่องนี้บ้าง เทว เธอรู้หรือเปล่า ทิวรีบยืนขึ้นด้วยความตกใจ เขายืนเงอะงะหาคำตอบไม่ได้ เออ คือ คือ คือว่า ทิวหันมาสะกิดคุณเบาๆ อานาตะ นายรู้หรือเปล่า บอกฉันหน่อยสิว่าใครเป็นคนฆ่าชาวอินคา หาหา ฝรั่งเศส สเปน หรืออังกฤษ ไม่รู้สิ นายตอบมั่วไปเลย อ่า <laughs> ตอบอะไรดีอะ เดาได้ไหม อยากจะเดาสามข้อนี้มากกว่า สเปนแล้วกัน ช- ชาวสเปนครับ อือหือ ถูกต้อง เก่งมากทิว เอาล่ะนั่งลงได้ โอ้ อานาตะ เธอบอกคำตอบกับทิวเหรอ เก่งจังเลย ขวัญชื่นชมคุณ กิ้งกอง ในที่สุดเวลาเที่ยงก็มาถึง เฮ้ อานาตะ ไปหาอะไรกินกันหน่อยสิ ไปด้วยกันกับทิว อ่ะ เยี่ยมไปเลย ฉันหิวจนไส้แทบขาดแล้วเนี่ย คุณเดินไปโรงอาหารพร้อมกับทิว นี่นี่ช่วงนี้ฉันเห็นนายเดินกับพี่สาวขวัญบ่อยๆนะ มีอะไรหรือเปล่า นายคิดว่ายังไงล่ะ นายแอบชอบพี่แป๊กกี้ใช่ไหมอ่ะ อย่าคิดว่าฉันไม่รู้นะ คุณก้มหน้าก้มตาทานอาหารต่อ ฮันแน่ แอบชอบหนึ่งในไอดอลของนักเรียนทั้งโรงเรียนจริงๆด้วย นายคงไม่ได้คิดจะจีบเธอจริงๆหรอกนะ แน่ ไม่มีคำตอบไม่รู้สินะ เราจะต้องเดินหน้าเต็มกำลัง จีบ ว่าแล้วเชียวจะว่าไปฉันยังไม่เคยเห็นใครกล้าจีบพวกเธอเลยนะ มีแต่แอบมองกันทั้งนั้น นั่นก็เหมือนกันสินะ นายชอบแอบมองขวัญนี่นะอาจจะทิวสำลักน้ำทันที พูดมากน่าเรื่องนั้นเอาไว้ทีหลังเถอะ คุณหัวเราะใส่เขาเบาๆ หลังจากทานอาหารเสร็จทิวก็แยกตัวไปพูดคุยกับนักกีฬาฟุตบอลในชมรมของตัวเอง ส่วนคุณก็ว่าง อืม เดินไปชมรม เดินไปชมรมดีกว่า คุณเดินไปที่ชมรมแล้วก็พบว่าแป๊กกี้กำลังตัดต่อคลิปวิดีโอเพียงลำพัง ดูเหมือนว่าอีกฝ่ายยังไม่เห็นคุณ คุณจึงย่องไปด้านหลังและใช้มือปิดตาอีกฝ่ายเอาไว้เบาๆ อ้าย อ้าว อานาตะเองเหรอเนี่ย ตกใจหมดเลย ขอโทษที <laughs> ไม่เป็นไรหรอก ทานข้าวแล้วยังเนี่ย เรียบร้อยแล้ว เธอล่ะ ยังไม่กินอะไรเลย ฉันนั่งตัดต่อคลิปวิดีโออยู่น่ะ คลิปอะไรเหรอ หยุดพักก่อนก็ได้นะ ให้ฉันช่วยไหม คลิปอะไรเหรอ คลิปที่ฉันแคสเกมนี่แหละ วันนี้นั่งพากย์จนเจ็บคอเลย <coughs> คุณฟังเสียงแหบของอีกฝ่าย เจ็บคอมากไหมเนี่ย แต่คุณจะไปหาหมอนะ ไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวก็คงหายเอง <coughs> ดูเหมือนหญิงสาวจะใช้เสียงพูดมากเกินไประหว่างอัดคลิป ไปทานยาเถอะ เดี๋ยวอาการจะยิ่งแย่ลงนะ ฉันคิดว่ามันไม่แย่ขนาดนั้นหรอกมั้ง พาไปห้องพยาบาลดีกว่า คุณจูงมืออีกฝ่ายเดินออกจากห้องชมรมทันที เดี๋ยวเดี๋ยวก่อน อนาตะ ไม่นานนักหมอก็จัดยามาให้กับแป๊กกี้ ทานยาให้หมดเลยนะ ค่ะ คุณหมออนาตะ คุณมองสีหน้าร่าเริงของอีกฝ่ายแล้วก็รู้สึกชื่นใจ ดีแล้วล่ะ คุณเผลอรูปศีรษะอีกฝ่ายเบาๆ เออ ขอโทษนะ ไม่เป็นอะไรหรอก คุณเดินออกมาจากห้องพยาบาลแล้วก็รีบเข้าชั้นเรียนทันที อีกหนึ่งอาทิตย์ผ่านไป ตอนนี้คุณเรียนรู้การแคสเกมถึงระดับที่สามารถพากย์ระหว่างเล่นเกมได้ อย่างมีอรรถรส บรรดาเพื่อนๆในชมรมต่างชื่นชมความสามารถของคุณเป็นอย่างมาก คุณเป็นคนที่เรียนรู้เร็ว จนใครๆก็ชื่นชอบชื่นชม ตูดตรูด ในตอนเช้าก็มีเสียงโทรศัพท์ดังขึ้น คุณงัวเงียตื่นมารับ ฮัลโหล สวัสดีค่ะ นี่กิฟเองนะ อานาตะว่างหรือเปล่า วันนี้อยากชวนมา cast เกมด้วยกัน พอดีกิฟจะจัดรายการผ่านกาลีน่าหากได้อานาตะมาเล่นเกมร่วมกับกิฟคงสนุกแน่เลย ผมเพิ่งตื่นน่ะ เดี๋ยวทานข้าวเช้าแล้วเดี๋ยวโทรหาอีกทีนะ ได้เลยค่ะ คุณวางสายจากนั้นแล้วก็รีบลุกไปอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้า ระหว่างนั้นเอง ตรูดตรูด มีคนโทรมาอีกล่ะ ฮัลโหล สวัสดีจ้ะอานาตะ วันนี้ว่างไหม พอดีเย็นนี้ขวัญนัดกับเพื่อนๆไปดูหนังด้วยกัน ผิวก็ไปนะ อานาตะจะมาดูด้วยกันไหม เรื่องอะไรเหรอ Assassin's Creed จ้ะ เป็นหนังภาพยนตร์ที่ดัดแปลงดัดแปลงมาจากซีรีส์เกมดังเลยนะ น่าสนมากเลย เดี๋ยวขอตัดสินใจแล้วจะโทรกลับไปนะ จ้ะ คุณกดวางสาย แต่แล้วก็มีคนโทรศัพท์มาหาคุณอีกตรุย ฮัลโหล ว่าไงตื่นแล้วยังเนี่ย ตื่นแล้วตื่นแล้ว คุณยิ้มกริ่มเมื่อได้ยินเสียงหวานของอีกฝ่าย วันนี้ว่างหรือเปล่า พอดีว่าฉันนัดกับเพื่อนมาพักผ่อนที่สวนสาธารณะด้วยกัน และจู่ๆพวกมันก็บอกแคนเซิลซะอย่างนั้นน่ะ อ้าว แย่จัง ใช่ มันแย่มาก ตอนนี้ฉันก็เลยอยู่ในสวนสาธารณะคนเดียว นายสะดวกมานั่งในสวนเป็นเพื่อนฉันหรือเปล่า ตอนนี้เลยเหรอ อืม ได้สิ เดี๋ยวไปหา อ่า กิฟนัดไปชวน cast เกม ขวัญนัดไปดูหนัง แน่ เราจะเลือกแบ็กกี้ ลุย ลุยหน้าต่อเลย ดีเลยรีบมานะ คุณวางสาย จากนั้นเราก็รีบออกจากหอพัก เดินทางไปยังสวนสาธารณะทันที คุณเดินทางมาจนถึงสวนสาธารณะ สวัสดีวันนี้แต่งตัวหล่อเชียวแหง คุณยิ้มเขินๆ ขอบคุณมากนะที่มาเป็นเพื่อน ไม่อย่างนั้นฉันคงเซ็งสุดๆไปเลยอะ วันนี้วันหยุดฉันไม่ได้ไปไหนอยู่แล้ว หากเธอไม่ชวนฉันก็คงนอนอยู่ที่หอนั่นแหละ อือหือ ได้ข่าวว่าชวนทั้งสามคนเลยนะจ๊ะ <laughs> เพราะขี้เซานอนดึกตลอดเลย แป๊กกี้บอกอย่างรู้ดี เธอก็นอนดึกเหมือนกันนั่นแหละ ไม่งั้นเธอจะรับโทรศัพท์ฉันได้ยังไงอะ อาจจะอ่าก็เธอไม่นอนแล้วฉันจะนอนหลับได้ยังไงเล่า อ่าฮะ จู่ๆคุณก็หน้าแดงตามอีกฝ่ายเสียอย่างนั้น อ่ะ เออ ช่างเถอะ นี่ลองทานเค้กฝีมือฉันหน่อยสิ เธอทำเค้กเป็นด้วยเหรอ ทำไม่เป็นหรอกก็เลยอยากให้นายลองนี่แหละ กินได้แน่นะ กินแล้วฉันจะตายไหม อ่ะ กินได้แน่นะ กินได้เลยน่ะ อย่างมากก็แค่อาเจียน เด้อ ฉันล้อเล่นน่ะ ทานเถอะนะ จะ <laughs> ทานหรือไม่ทานดี ทานแล้วกัน คุณลองชิมอาหารฝีมือของแบ็กกี้ รสชาติมันก็ไม่ได้แย่ แต่ก็ไม่ได้เรียกว่าอร่อยเลยสักนิด กำ เป็นไงบ้าง โอเคไหม บอกไปตามตรง เออซึนแบบนี้ต้องอร่อยสิ <laughs> ดีจัง เอาไว้ฉันจะทำให้ทานอีกนะ ฮะ คุณพยักหน้ารับแบบจำยอม <laughs> กินเค้ก กินจนเค้กเลอะปากเลยแน่ แป๊กกี้เลื่อนนิ้วเช็ดเค้กออกจากริมฝีปากของคุณเบาๆ เธอโน้มใบหน้าเข้าไปใกล้จนทำให้คุณต้องหน้าแดงก่ำหืม เธอมองสีหน้าของคุณด้วยความสงสัย เออ คือว่า คุณจดจ้องมองเธอนิ่งๆ ไม่ได้ทำอะไรทั้งสิ้น เออ เลื่อนมือผลักอีกฝ่ายออก หรือเลื่อนมือกุมไหล่ กุมไหล่ แป๊กกี้ คือว่า คุณจะดดสายตามองริมฝีปากบางของอีกฝ่าย สายตากลมของเธอสังเกตสีหน้าของคุณก็เข้าใจความหมาย เธอรู้ว่าคุณคิดยังไง และเชื่อว่าทั้งสองคนคงมีใจตรงกัน ฮะ แป๊กกี้ค่อยๆหลับตาลงอย่างช้าๆ คุณมองท่าทีของอีกฝ่ายเช่นเช่นนั้นก็รู้สึกยินดี คุณจึงค่อยๆโน้มตัวมอบจุมพิตหวานให้กับหญิงสาวอย่างแผ่วเบา ไอ้ฟิน ริมฝีปากของทั้งสองประทับกันอย่างเนิบช้าเนิ่นนานราวกับเวลาหยุดเดิน คุณมอบรอยจูบอบอุ่นให้แก่เธอเบาๆ จากนั้นแล้วก็จะหลุดสายตามองใบหน้านวลในระยะใกล้ อ่า อืม ทั้งสองไม่พูดอะไรออกมาอีกเลย ใจสื่อใจด้วยสายตาอ่อนโยน คุณเลื่อนมือลูบศีรษะของเธออย่างแผ่วเบา คุณใช้เวลาอยู่กับเธอจนตกเย็น จากนั้นแล้วก็ส่งเธอกลับบ้าน วันนี้ช่างมีความสุขเสียจริง ไม่นานนักวันวาเลนไทน์ก็มาถึงทุกๆปีคุณไม่เคยให้ดอกไม้กับใคร และไม่เคยมีใครให้ดอกไม้กับคุณ แต่คุณตัดสินใจที่ทำให้วันวาเลนไทน์ปีนี้เป็นปีที่พิเศษกว่าทุกๆปีที่ผ่านมา ซื้อดอกกุหลาบเอาไว้ให้แป๊กกี้ ซื้อลูกอม ซื้อเกม หืม จะจีบสาวจะซื้อเกมให้เหรอ <laughs> ดอกกุหลาบดีกว่าวาเลนไทน์ทั้งที ในช่วงเช้าคุณเรียนตามปกติ วันนี้เป็นวันวาเลนไทน์นายเตรียมของใครให้ใครหรือเปล่า แน่ๆฉันรู้นะ ก็มีแค่คนเดียวนั่นแหละ ว่าแต่นายล่ะเตรียมอะไรให้ขวัญบ้างหรือเปล่า เตรียมสิ วันนี้ฉันตั้งใจจะสารภาพรักกับขวัญด้วยล่ะ อ๋อ ขอให้ประสบความสำเร็จนะ อืม นายก็เหมือนกัน คุณทั้งสองคนรีบเข้าชั้นเรียนทันที ในวันนี้คุณไม่มีสมาธิเรียนสักเท่าไหร่ เพราะจิตใจของคุณจดจ่อไปที่เรื่องของขวัญวาเลนไทน์ ตกเย็นคุณก็เดินมาที่ชมรมนักแคส สายตาก็สำรวจมองรอบห้อง หาแป๊กกี้แต่ก็ไม่พบ ทว่าในตอนนั้นเองคุณก็ได้ยินเสียงกระแอมจากด้านหลัง <coughs> เออเออเออเธอเธอนึกว่าอยู่ในเกมเซ็นเตอร์ซะอีก ฉันเพิ่งเรียนเสร็จน่ะ แล้วนั่นน่ะของขวัญให้ใครเหรอ คุณกระอักกระอ่วนใจอยู่ครู่หนึ่ง สุดท้ายแล้วจึงตัดสินใจตอบว่า ให้เธอนั่นแหละ ให้กิฟให้ขวัญก็ให้เธอนั่นแหละ ฮะ รับไปสิ คุณยื่นของขวัญให้กับแป๊กกี้ เธอจึงรับไว้ อืม ขอบคุณมากๆนะ อ่าฮะ คุณยืนเงียบไปสักครู่ใหญ่ ไม่รู้จะพูดอะไรต่อหลังจากนี้ ทั้งสองยืนเขินอยู่หน้าห้องชมรมจนบรรดาเด็กๆที่เดินผ่านไปมาอดแซวไม่ได้ ที่ให้ของเนี่ยเนื่องในโอกาสอะไรเหรอ ก็เธอน่าจะรู้นะ ฉันไม่รู้ สีหน้าของอีกฝ่ายแสดงให้เห็นว่าเธออยากฟังคำตอบของคุณ คุณจึงตัดสินใจตอบเธอตามตรงว่า ฉันชอบเธอ ต้องชอบสิ ฉันชอบเธอ อะ ฉันชอบเธอมะ ชอบมานานแล้วด้วย ฉันอาจไม่เคยกล้าพูดคำนี้ออกมา แต่ตอนนี้ฉันมั่นใจแล้วว่าฉันคิดอย่างไรกับเธอ แบ็กกี้ หากเธอไม่มีใคร เราลองมาคบดูด้วยกันไหม หญิงสาวนิ่งไปครู่หนึ่ง สักพักก็เผยยิ้มออกมาอย่างยินดี อืม ลองดูสิ อีกฝ่ายพยักหน้ารับทำให้คุณเผยยิ้มดีใจสุดๆ คุณค่อยๆโอบอีกฝ่ายแล้วโน้มตัวจูบอย่างแผ่วเบา โอ้ย รูปสวยมากเลยค่ะ จากนี้ไปเราจะเป็นแฟนกันนะ อืม ฉันชอบนาย อนาตะ ชอบมากด้วย ในที่สุดคุณก็ได้เริ่มต้นคบกับแบ็กกี้ ยินดีด้วยนะ อนาตะคุง คุณจะได้รับภาพไฟล์ ซี จี ในเกมและ Character Design ในเกมนี้ แต่ก่อนจะจบเกมขอปิดท้ายด้วยคลิปสุดพิเศษ Speed Painting อนาตะ สอง นาที และรับลิงก์ของขวัญสำหรับเกมนี้ไปเลยนะจ๊ะ เอาล่ะ มาดูกันเลย โอเคค่ะ ในที่สุดนี้ฮะ เราก็จีบแบ็กกี้สำเร็จแล้ว อืม ดูซิมาจบแบบไหน เย้ happy ending นะคะ ยินดีด้วยคุณพิชิตใจสาวได้สำเร็จ ขอให้มีความสุขมากๆในคู่ของคุณนะจ๊ะ สำหรับไฟล์ภาพ ซี จี สามารถรับได้โดยการพิมพ์ลิงก์ข้างล่างนี้ หากสนใจจีบสาวอื่นๆในเกมก็ลองพยายามดูนะคะ คุณสามารถติดตามเกมอื่นๆได้ทางแฟนเพจ Pakkie Davie นะคะ แล้วก็ทาง Pakkie Davie Channel ในช่อง YouTube ด้วยนะคะ